สวัสดีค่ะ สวัสดีสุคนเด้อค่ะ คือเก่าเนาะค่ะเนาะกะน้องแจงกะคือเก่าค่ะ สตอรี่เดิมๆ มาย่างออกกำลังกายค่ะ แล้วกะส่องเห็ดไปนำเนาะค่ะเนาะ แจงกะ อ่า พ้อเห็ดค่ะพ้อเห็ด มาเบิ่งหม่องเก่าที่เคยพ้อไว้พอดีอั่นแจงเห็นเห็ดคุณชายค่ะ เดี๋ยวแจงสิกลับไปเบิ่งเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นขากลับของแจงแล้วเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิมาฮอดหม่องจุดที่แจงยืนอยู่นี่คือว่า แจงกะย่างแล้วก็แวะเนาะค่ะเนาะ แจงสิไปเก็บเด้อค่ะ ไป ไปเก็บนำกันกับแจงช่วงที่ว่าเป็นขากลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปเบิ่งว่าเห็ดเขาน่ะสิดอกงามดอกใหญ่บ่ค่ะ ไปค่ะ มารุ้นจ้ะ มีรุ้นนะคะ มีรุ้นจ้า ตรงที่แจงเห็นเทียก่อนเด้อค่ะเด้อ ดอกเก่าเขาเฒ่าแล้วค่ะ มีรถไก่มาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้รถไก่ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ สงสัยเพื่อนบ้านแจงเด้อเนี่ย แม่นบ่ถ้าเลี้ยวนี่แม่นคักๆ <laughs> อุ้ยรถรถสองคันมาพี่น้องจ๋า ประกอบฉากประกอบฉาก เพื่อนๆคะอันนั้นดอกเก่าเขาเด้อค่ะ เฒ่าไว้ไว้ แต่ว่าที่แจงเห็นนะคะ เห็นข้างใน แจงเห็นข้างในเด้อค่ะ แจงกำลังคิดว่าแจงสิเข้าไปเอาจังใดน้อเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ อันนั้นก็เป็นดอกที่แจงเห็นเทียก่อนเด้อค่ะ เริ่มเฒ่าแล้ว เอามาเบิ่งดอกนี่ ดอกนี้เป็นจั่งใด ดอกนี่ก็เฒ่าแล้วค่ะ แต่ว่า นิ่มแล้วค่ะพี่น้อง นิ่มแล้ว เอาออกไปข้างนอกก่อนนะคะเนาะ มันรก ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่แฮงคักจ้ะ เบิ่งดู อืม แจงก็สิโงกกลับมาเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ขาเขานิ่มแล้วค่ะ แต่ว่า แต่ว่าดอกเขายัง ยังแข็งอยู่ค่ะ แล้วก็ท้องเขาปิ้นขึ้นมากะ โอ้ สีเข้มแล้วพี่น้องค่ะ อืม แจงก็สิเอาไปเป็นเชื้อค่ะ เอาค่ะ เอากลับบ้านเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะ ที่จริงอ่ะบ้านแจงทางนั้นนะมีทางลัดเด้ค่ะ มีทางไปด้านหลัง แต่ว่าตอนนี้นี่แจงบ่กล้าไปค่ะ ตั้งแต่ที่คุณสามีแจงเพิ่นเห็นหมีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีอั่นคนอื่นเห็นคือกัน เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นตัวเดียวกันบ่ที่เห็นเนาะค่ะเนาะ แจงบ่กล้าย่างค่ะ แจงย้าน แจงก็เลยต้องกลับทางเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อีกา เธอฮ้องอีหยังคะ คนสวย ฮ้องอีหยังเนาะเนาะ เนี่ยค่ะ เขาอยู่เทิงต้นไม้นี่แหละค่ะ เอาไปเฮากลับบ้านค่ะ